กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันเช่นเคยครับที่กลับเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ครับเป็น EP ที่2นะครับก็จะเป็นการรีวิวต่อจาก EP แรกก็คือรีวิววีกานะครับหรือไม่ก็เป็นการให้ trick นะครับ แต่ละตัวบางตัวก็จะมี trick ในการเล่นของมัน บางตัวก็จะไม่มี trick ในการเล่นของมันนะครับก็ วันนี้ เป็นการรีวิวของ แอนดรอเมดา แล้วก็อาจจะมี trick ก็ได้นะครับถ้าเผื่อมีนะครับผมก็จะมาให้นะครับ โอเคครับ แอนดรอเมดา ครับก็ จะไม่เหมือน EP แรกที่ผมรีวิวนะครับ EP แรกก็จะเป็นแบบเปิดสักราชเฉยๆนะครับ EP ที่2นะครับก็คือเป็น แอนดรอเมดา นะครับ แอนดรอเมดา เนี่ยคือ เป็นตัวที่ เรียกได้ว่า ใครที่ชอบแบบความพลิ้วไหวนะครับ แต่ว่า damage ตัวนี้ครับก็คงที่นะครับ โอ้โห damage ตัวนี้ก็จะคงที่นะครับก็จะอยู่ที่190นะครับ แล้วก็ skill ultimate ของเขาเนี่ยอยู่ที่ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอยิงให้มัน โอเค ยิงก่อนนะ แล้วก็อีกความพิเศษหนึ่งก็คือเขาสามารถบินได้ครับแล้วก็ ประหยัดพลังงานนะครับ เวลาเรายิงเนี่ยเห็นไหมเราสามารถเล่นอยู่บนฟ้าได้นะครับเพราะว่า เป็นจุดที่ได้เปรียบที่สุดสำหรับเกมนี้นะครับหุ่นยนต์ตัวไหนที่บินได้เป็นตัวที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ
Okay.
นี่แล้วผมจะให้ดูนะ โอเคยิงเกาะให้เข้าก่อนโอเคนะครับ นี่คือ damage ของ ulti นะครับ คือ damage ของ ulti คือ อยู่ที่120ต้นๆครับซึ่งมันเบามากๆมันเบาจริงๆนะครับมันอยู่ที่20ต้นๆเอง มันเบาจริงๆนะครับ มันเบามากๆเลยนะครับ ซึ่งปกติ ultimate ของแต่ละตัวเนี่ยมันจะแรงนะครับแต่ว่า ตัวนี้เบา เนี่ยดูให้ได้ เนี่ยมันอยู่ที่120นะครับแต่ว่าการโจมตีปกติเนี่ยมันจะแรงกว่านะครับ การโจมตีปกติเนี่ยมัน แรงกว่านะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือจิ้มไปแล้วมันจะล้อระเบิดนะครับ ระเบิดอยู่ที่200นะครับ ประมาณนี้253นะครับ นี่ครับนี่ damage ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยิงธรรมดาเนี่ยก็แรงแล้วนะครับ skill ในการปาเนี่ยไปหาคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ที่120นะครับแต่ว่าเวลาที่ skill มันทำงานเนี่ย มันจะ damage อยู่ที่ มันจะอยู่ที่ประมาณ253นะครับซึ่งมันจะแรงที่สุดแล้วนะ ซึ่งโจมตีปกติแล้วมันก็แรงอยู่นะครับ นี่เห็นไหมมันแรงอยู่แล้วมัน damage คงที่นะครับแล้วก็ ยิงแบบ damage นั้นตลอดนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิวสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิวเท่าไหร่นะครับ แอนดรอเมดาครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นั่นเป็นคนไหนอยากลองเปลี่ยนมาดูเล่นแบบว่าเล่นหุ่นยนต์สายแบบสายเวหานะครับก็คือ ผมจะย่อสั้นๆซึ่งในเกมมันไม่มีคำศัพท์นี้หรอก ผมย่อให้สั้นๆก็คือว่าสายเวหาเนี่ยเป็นสายที่ สามารถเล่นบนฟ้าสามารถพลิกแพลงบนฟ้าได้แบบว่า ให้เราเลือดจะน้อยแล้ว แบบนี้เราก็ต้องเลยยกตัวเองให้ขึ้นให้สูง เราก็สามารถ สู้เขาได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถสู้เขาได้นะครับ สามารถสู้เขาได้จริงๆเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากลองเล่นหุ่นยนต์สายเวหาดูก็ตอนนี้ก็แนะนำครับ โอเคครับก็ ทริคตัวนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็ยิงให้มันหมดนะครับ พยายามนะครับเวลา พยายามเก็บ ตัวหลอดแดงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขึ้นอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยครับ อาจจะไม่เห็นหรอก นะครับเนี่ย เก็บหลอดขึ้นแล้วครับแล้วก็บินให้สูงขึ้นนะครับ โอเคประมาณเนี้ยให้สูงแล้วก็ โยกก็ได้นะครับเล่นบนฟ้าก็ได้แล้วก็ ปาหอกให้มันโดนครับปึ๊บ นี่นะครับนี่ เมื่อกี้ผมเห็น400อ่ะ นั่นแหละครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เพื่อนๆต้องเอาไปลองเล่นดูนะครับ บางทีเนี่ยเราปักไว้เงี้ย นะครับ บางทีถ้าโดนติดใกล้ตัวเนี่ยคือ damage ดีนะครับกำลังดีเลยนะ แต่ก็พยายามเวลาเราบินแล้วเนี่ยพยายามยิงให้มันหมดครับลูกกระสุนเราครับเวลาลงไปด้านล่างเนี่ย เราก็สามารถชาร์จกระสุนขึ้นมาแล้วก็ยิงได้นะครับ ซึ่งกระสุนมันก็ไกลอยู่แล้วนะครับนี่ ยิงไปนู่นนะไปแล้วไกลนะครับ ยิงกะระยะด้วยนะครับ กะระยะด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งครับที่เล่นบนกลางอากาศได้ดีกว่าตัวอื่นเขานะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ยอดฮิตด้วยนะครับ เป็นตัวที่เขาว่าเล่นง่ายนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาก่อนนะครับ และยังไม่ขอตัวลาก่อน
ทำไมไม่เอา
นะครับก็ขออภัยเสียงรอบข้างด้วยนะครับ มันจะมีคนอย่างนี้แหละครับ ก็คลิปนี้เป็น EP ที่2ครับก็ รอติดตาม EP 3ได้เลยนะครับ รอติดตาม EP 3ได้เลยนะฮะ คลิปตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีทริคอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ค่อยมีทริคอะไรเยอะแยะนะครับก็ มีแค่นี้ครับสำหรับการรีวิว แอนดรอเมดา เป็นสายหนึ่งที่ เป็นหุ่นยนต์สายเวหาที่เล่นบนฟ้าได้ดีนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ครับก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ EP ที่2ครับ ไปดูต่อ EP ที่3เลยนะครับไป